ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นการมา review นะหนังแผ่นอีกเช่นเคยนะอันนี้เป็น หนังแผ่นใหม่ล่าสุดเลยนะที่ผม เพิ่งจะได้มาเลยนะคือหนังที่ทุกคนคิดว่าน่าจะรอคอยกันนะครับสำหรับ คนที่รักการดูหนังนะแล้วก็ ต้องการเก็บ เก็บแผ่นนะฮะเก็บแผ่นหนังนี่ ก็คือ เรื่อง tenet นั่นเองนะเป็นผลงาน ล่าสุดนะครับของผู้กำกับคริสโนแลนนะคริสโตเฟอร์โนแลนหรือ เรียกว่าเทพโนแลนก็ได้นะคือทำหนังเรื่องไหนนี่ไม่เคย ทำหนังธรรมดานะฮะคริสโนแลนนี่กำกับเรื่องอะไรบ้างก็ The Dark Knight ครับแล้วก็พวก Interstellar แล้วก็ Inception อะไรกันหนังดังๆเหมือนกันนะฮะคิดว่าตรงนี้ไม่ต้องอธิบายมากนะเพราะว่าแก เป็นผู้กำกับที่ โด่งดังที่สุดคนหนึ่งนะในยุคปัจจุบันเลยนะครับ ด้วยผลงาน ต่างๆที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นผลงานเรื่องล่าสุดของเขานะคือเรื่อง tenet นะฮะเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของการ จะเรียกว่าย้อนเวลาก็ได้นะจะเรียกว่าย้อนกลับก็ได้นะครับอันนี้ผม คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะ ไปดูในโรงกันมาแล้วนะฮะเพราะว่าผม ก็ดูมาแล้วเช่นกันนะไปดูวันแรกเลยนะแต่ก็พยายามจะ ไม่ได้ spoil เลยนะก็คือมาแค่ review นะ review ตัว ตัวแผ่นนะครับแล้วก็ พูดถึง ตัวหนังนิดหน่อยนะก็คือหนังมันอย่างที่บอกนะมันเกี่ยวกับการย้อนเวลาการย้อนกลับอะไรแบบเนี้ย ก็หลายๆอย่างน่าจะเห็นในตัวอย่างไปแล้ว แล้วส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นหนังที่สนุกนะฮะ เป็นหนังที่ดูสนุกแล้วก็สำคัญเลยฮะงงแน่นอนนะครับ สำหรับการดูรอบเดียวนี่งงแน่นอนเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านี่เป็นหนังที่ คนที่ดูไปแล้วเนี่ย ต้องการที่จะดูซ้ำอีกแน่นอนครับอันนี้ต้องบอกโดยเฉพาะผมนี่ต้องต้องซ้ำอีกไม่ต่ำกว่า รอบสองรอบสามรอบเลยก็ว่าได้นะเพราะคิดว่าการที่เรา ดูซ้ำเนี่ยมันเก็บรายละเอียดนะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจอะไรเยอะขึ้นนะสำหรับหนังแนวๆย้อนเวลาแบบนี้นะฮะ หนังที่มีเนื้อเรื่องงงๆนะต้องบอกว่าหนังที่มีเนื้อเรื่องงงๆดีกว่านะอันนี้ก็จะมา review กันสองแบบนะก็คือเป็น bluray นะครับเป็น bluray กล่องฟ้านะครับคือกล่องธรรมดาแล้วก็มีสลิปกระดาษ สวมนะแบบนี้ แล้วก็ review ตัว dvd นะครับเป็น dvd ทู Disc นะฮะนี่ ทู Disc Special Edition นะครับก็มีสองแผ่นนะ dvd ก็มี กล่องสวมเช่นกันนะอันนี้ก็จะมา เอาเป็นเอ่อ bluray ก่อนนะเริ่มที่ bluray ก่อนเลย bluray นี่ ตัวนี้เอ่อที่มาเนี่ยผมตอนแรก ปกติผมจะอยากจะได้กล่องเหล็กนะ แต่ตัวกล่องเหล็กเนี่ย ผมคิดว่าหน้าปกมันไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เออหน้าปกมันเป็นรูปไอ้พระเอกเนี่ยจอห์นเดวิดวอชิงตันเนี่ยอยู่ในรถที่กำลังคว่ำนะมันมี มันจะมีอยู่ในในเรื่องอยู่ฉากหนึ่งที่มันอยู่ในรถที่กำลังคว่ำแล้วก็ เกิดการย้อนกลับย้อนเวลาอะไรแบบเนี้ย ทำหน้าเวอร์เวอร์ คือผมว่าภาพมันไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบเออผมก็เลย เออเอาตัวนี้มานะแต่จริงๆราคาเนี่ย มันห่างกันแค่ร้อยเดียวนะสำหรับไอตัวกล่องเหล็ก bluray กล่องเหล็กเนี่ยกับ bluray กล่องฟ้าเนี่ย ผมก็ชั่งใจอยู่นานนะสุดท้ายก็ตัดสินใจเอาตัวนี้มา อันนี้ผม pre-order ไว้นะครับกับ ทางค่ายที่ผลิตแผ่นก็คือ เอ็ม พี โอ เนี่ยคือเจ้าของลิขสิทธิ์หนัง Warner ในไทยนะครับนี่อันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะซีลออกนะผมแกะแค่ช่วงหัว เพื่อเป็นการเก็บรักษา นะค่ายที่ผลิตแผ่นก็คือ เอ็ม พี โอ นะ อันนี้มันเป็นราคากล่องนะแต่ราคาที่ผมได้มามันที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับคนที่ pre-order ไว้นะแต่ถ้าเป็นกล่อง bluray กล่องเหล็กมันจะแพงกว่านี้ร้อยนึงก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น bluray กล่องฟ้านะก็จะมี เป็นสลิปสวมนะอันนี้คือหน้าปกด้านหน้านะสลิปสวมก็จะเป็นรูป พระเอกนะยืนพระเอกสองคนเหมือนกับเป็นสองช่วงเวลาอะไรแบบนี้ นะยืนอยู่นะ ในฉาก ที่เป็นฉากหลัง ฉากหลังนี่มันอยู่ในช่วง อ่าท้ายๆหนังเลยก็ได้นะ เป็นช่วงไคลแม็กซ์เนี่ย จะมีชื่อเรื่องภาพแบบนี้ tenet ตัวกล่องก็เป็นเรียบๆนะไม่ได้ปั๊มนูนอะไรนะครับ เนี่ยเป็นกล่องกระดาษสวมเรียบๆนะด้านหลังก็จะมีบอก ข้อมูลของหนังนะ นี่ก็ปรึ๊บห้าดวงห้าดาวกันไป Special Feature นะคือเบื้องหลังนั่นเองนะเบื้องหลังนี่ผมบอกเลยว่า ผมลองเปิดดูแล้วนะจุใจนะครับเบื้องหลังนี่ มันจะมีเอ่อเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อหนึ่งแล้วก็กดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีหัวข้อย่อยไอ้หัวข้อย่อยเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณ สิบสองหรือสิบสามนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เออถือว่า ผมลองกดเข้าไปดูแต่ละอย่างแล้วแบบถือว่ามันละเอียดพอสมควรนะเขาจะเล่า เป็นแบบฉากๆไปอ่ะคือในแต่ละขั้นตอนของการทำหนังเนี่ย ฉากที่เราคิดว่าเฮ้ยเราสนใจว่ามันจะมีฉากเบื้องหลังแบบนี้ไหมไอฉากอย่างเช่นไอฉากต่อสู้ ฉากที่พระเอกมันต่อสู้กับ คนหนึ่งที่มันเป็นอีกคนหนึ่งสู้แบบย้อนเวลากับพระเอกเนี่ยสู้ไป แบบเดินเวลาเดินไปข้างหน้าเนี่ยอันนี้ผมดูเบื้องหลังแล้วก็ทึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาใช้เทคนิคกราฟิกอะไรแบบนี้แต่ที่ไหนได้ แม่งเอ่อ สู้กันจริงนะก็คืออีกคนนึงสู้ไปข้างหน้าอีกคนนึงสู้แบบ ย้อนกลับเอออันนี้ผมโคตรงงเลยต้องต้องไปดูนะต้องไปดูเบื้องหลังแล้ว จะจะ get เลยว่าเฮ้ยทีมงานแม่งแน่จริงเว้ยขนาดผู้กำกับคิวบูนี่ยังยังงงเลยว่าโหเอากันอย่างนี้เหรออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ฉากชนเครื่องบินนี่ก็ ผมก็ดูนะที่เครื่องบินชนชนตึกที่สนามบินเนี่ยอันนี้เขาก็ใช้เครื่องบินจริงๆนะแล้วก็ดูเฮ้ย เขาแบบ ทำจริงถ่ายจริงอะไรแบบนี้นะอันนี้อ่าเบื้องหลังวาบแล้วนะครับ แล้วก็มีนะฮะตัวนี้มี ซับไทยนะครับ แล้วก็เสียงไทยแล้วก็เสียงต้นฉบับก็คืออังกฤษซับอังกฤษ เสียงอื่นๆเราจะไม่พูดถึงนะเพราะส่วนมากเราก็ดูกันแค่นี้ ฮะเวลานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะถือว่า นานนะเป็นสไตล์ของคริสโนแลนอยู่แล้วเขาไม่เคยทำหนังสองชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ อืมในเรื่องของภาพ ภาพนี่ มันจะ เป็นอัตราส่วนแบบสองแบบก็คือแบบธรรมดาที่เราดู แล้วมีเอ่อเป็นแถบดำ บนล่าง กับพอถึงช่วงที่ใช้กล้อง iMac เนี่ยมันจะเป็น ภาพเต็มจอทีวีเราเลยนะเต็มจอทีวีเราแล้วเรื่องความคมชัดนี่ผม ผมว่าเรื่องนี้แม่งหนังแม่งชัดดีอ่ะเออ มันถ่ายแบบชัดดีหรือว่าเทคโนโลยีการ บีบอัดข้อมูลอะไรแบบนี้มันมันพัฒนาขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ผมว่าแม่งชัด ชัดกว่าหนังบางเรื่องอีกนะเออนี่ก็มาแกะดูกันนะด้านใน นี่กล่องสวมกับกล่องฟ้าด้านใน ปกเดียวกันนะแต่โทนสีมันจะ ต่างกันไอ้ตัวนี้มันจะดูอึมครึมหน่อยอันนี้ดูสดๆเป็น สีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เปิดมาก็มีสองแผ่นนะฮะ สองแผ่นนี้เป็นหน้าพระเอก ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ แล้วก็เป็นแผ่นเบื้องหลังนะครับ แต่อันนี้นี่ด้านหลังไม่มีเป็นปกปกด้านในนะเป็นขาวๆธรรมดา อืม สำหรับผมก็ดู สวยดีนะครับสำหรับตัว ดูเรียบๆดีอ่ะ อืม ด้านสันก็เป็นชื่อเรื่องนะ แม่ พอพอได้กล่องฟ้ามาแล้วก็นึกถึงกล่องเหล็กกันนะส่วนตัวผมนะ ว่าเออ อยากจับกล่องเหล็กดูเหมือนกันเว้ยเพราะตอนแรกตั้งใจจะเอากล่องเหล็ก เปลี่ยนใจมาเอากล่องฟ้าเริ่มเริ่มลังเลนะแต่ซื้อมาแล้วช่างมันเถอะนะ ก็ต่อไปก็จะมาพูดถึง ตัว dvd นะฮะกันมั่งนะครับ dvd ทู Disc นี่ dvd ทู Disc ของเรานะครับ หน้าปกนี่ผมพูดตรงนะผมชอบปกนี้นะ ผมชอบปก dvd ผมอยากให้เขาเอาปกนี้ไปอยู่บน กล่องเหล็กผมว่ามันจะดู ดูสวยดีอ่ะเออ เพราะว่าหน้าปกที่เป็นส่วนมากหน้าปกที่เป็นพวก steelbook เนี่ยมันจะ ไม่ค่อยเอาหน้าปกที่มันขายหนังมามันจะเอาหน้าปกที่แบบว่า ไม่ค่อยโชว์อะไรมากมายเออแค่ให้ดูแล้วรู้ว่ามันเป็นหนังเรื่องนี้ อย่างเช่นตอนเนี้ย มันเป็น อยู่ในเรื่องเหมือนกันนะไอฉากเนี่ยที่เป็นกระจกแตกเออ ก็เป็นรูปกระจกแตกนะแล้วก็มีชื่อเรื่องนะ tenet มีบอกนะครับดารงดารา Special Edition ทู Disc เป็นกล่องสวมนะด้านหลังนี่มันก็ bluray เลย ด้านสันกล่องก็มีชื่อเรื่องนะครับ ราคานี่อยู่ที่ ราคากล่องสามร้อยเก้าสิบเก้านะแต่ถ้าผมจำไม่ผิด ผม pre-order ไว้เช่นกันนะกับทางค่าย เอ็ม พี โอ อยู่ที่ สามร้อย สามร้อยสามสิบเก้ามั้งน่าจะประมาณนี้ และที่สำคัญนะครับถึงแม้จะเป็นแค่ bluray นะครับแต่ เบื้องหลัง เบื้องหลังหนังเนี่ยบอกเลยว่า เหมือน bluray เลยครับ มาเท่ากันเลย มีซับไทยเหมือนกันด้วยอ่า จะบอกเลยว่า ถ้าใคร อยาก ไม่ไม่ได้แคร์เรื่องภาพเรื่องอะไรแบบนี้แล้วอยาก ว่าภาพต้องชัดต้องอะไรแต่ว่าอยากเสพเบื้องหลังแล้วก็ เออเสพตัวหนังด้วยแต่ว่าไม่ต้องการความคมชัดอะไรแบบเท่า bluray คือแค่ต้องการแค่ dvd อ่ะแต่อยากดูเบื้องหลังเนี่ย ด้วยก็คือซื้อ dvd ได้เลยนะเพราะว่าเบื้องหลังมันอันเดียวกันเลย มีมาให้เท่ากันเลยเท่าที่ผมเช็คดูนะ อันนี้ถ้าผมพลาดเนี่ยขออภัยนะแต่ผมดูตามหัวข้อแล้วมันมีเท่ากันเลย มันมีสิบ สิบสอง สิบสามอันเหมือนกันเลย แล้วก็เช่นกันนะมีเสียงไทยซับไทย แล้วผมก็คิดว่าไอฉากที่เป็น อันนี้ผมลืมลืมลืม test ตัวหนังไปแต่ผมคิดว่าฉากที่เป็น IMAX กับฉากธรรมดาน่าจะเหมือน bluray เลยคือมีการขยาย หน้าจอถ้าเป็น IMAX แต่ถ้าเป็น dvd เออแต่ถ้าเป็น ฉากธรรมดาเนี่ยเป็น เป็นแถบดำบนล่างเหมือนกันแน่นอนนะอันนี้ผมมั่นใจจากที่ผมเคย ดูเรื่องอื่นมานะที่ที่เป็นสเกลแบบเนี้ย อ่ะทีนี้ก็มาดูด้านในกันบ้างนะ อันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะพลาสติกออกนะ เพื่อเป็นการถนอม แน่แล้ว dvd นะครับ ปกด้านในนี่ แตกต่างจากกล่องสวมด้วยนะครับนี่ แตกต่างจากกล่องสวมด้วย อืมผมว่าภาพนี้ก็ดูเท่ดีนะเป็นพระเอกกำลัง วิ่งอยู่ในฉากวิ่งทำภารกิจอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว อืมด้านหลังเหมือนกัน แต่ปกหน้าเท่ดีนะอืมเปิดมาเป็นกล่องใสนะครับ ป๊าบก็ให้ มีสองแผ่นนะ สองแผ่น นี่หน้าปกก็ เป็นนี้ แบบนี้นะมีพระเอกสองคนยืนอยู่ มีพระเอกเรากับนางเอก เป็น background ก็มีทั้งแผ่นหนังนะกับแผ่นเบื้องหลังนะครับ เนี่ยแล้วกล่องด้านในก็จะมีปกด้านในอีกนะ เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าไอ้ bluray ที่เป็นกล่องเหล็กเนี่ยมันจะเป็นหน้าปกแบบนี้เลยที่พระเอกทำหน้าเวอร์เนี่ย เออ เก็บ ก็สำหรับ สรุปนะ ทั้ง สองแบบนี้นะก็อยู่ที่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะว่า แบบผู้ชมเลยนะว่าจะ ชอบแบบไหนกันนะ สะดวกแบบไหนนะก็จัดกันไปนะฮะเอาที่เรา สบายใจนะไม่ต้องฝืนนะเฮ้ย bluray แพงไปก็เอาแค่ dvd ก็พอ dvd ทู disc ได้อยากดูเบื้องหลังก็เอาแบบ one disc ไปละกันอันนี้ one disc ผมไม่มีนะครับโทษทีหรือ ไม่แคร์เรื่องปรับภาษาได้ก็เอาแบบภาคไทยอย่างเดียวนะก็ได้นะสำหรับ เอ่อคนที่ต้องการสะสมแผ่นนะฮะ <coughs> ก็ยุคนี้นะมันไม่ใช่ยุคทองของแผ่นนะครับ ก็จะ เป็นคนแค่ส่วนน้อยนะผมคิดว่าส่วนน้อยที่ยังเก็บแผ่นอยู่นะ ก็ สำหรับผมนะสรุปก็คือความคุ้มค่าเนี่ยผม ผมให้เต็มเลยแล้วกันนะความคุ้มค่า อืมอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้สามร้อยสามสิบเก้านะครับสำหรับตัว ทู Disc แล้วก็ตัว bluray อันนี้ผมจำราคาผิดหรือเปล่าวะ หรือผมพีไว้สองเก้าเก้าไม่รู้เออ น่าจะสองเก้าเก้าแล้วมั้ง โทษทีนะจำผิด อ่าก็ตอนนี้หนังออกมาได้สักหลายวันแล้วนะอันนี้ผม ได้มาหลายวันแล้วนะเพิ่งจะมา review นะน่าจะ สองสาม วันแล้ว ใครสนใจนะก็ลอง หาซื้อนะครับตามร้านก็ได้หรือตามช่องทาง อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะการ review แผ่น หนังนะฮะ bluray dvd tenet นะหนังสุดงงแห่งปีเลยก็ว่าได้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็สวัสดีครับผม